นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ย
วันนี้แพรวาทำอะไรเนี่ย
จะมาแล้ว
มาให้อาหารปลาคาร์ฟเหรออู้ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลยแพรวาดูดิเฮ้ย
นี่มาดิ
เฮ้ยโอ้โห
มาเยอะมาก
ตัวใหญ่มากเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยตกตกตกอืม
มากินมากินมาเยอะมาก
โอ้โห ตัวใหญ่เลยดูดิปลาคาร์ฟตัวใหญ่จังเลย โอ้โห อืมดูตัวนี้สวยจังเลยนี่ดูดิสีมันสวยมากเลยตัวนี้
ถูกต้องนะ
หืม
ค่ะ
ปลามันจะกินกล้องเหรอ โอ้โห ดูดิ ดูดูดูปลาพวกนี้โอ้โห
เอ๊ะปลาเยอะมากปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่อ่ะตรงนี้ได้อีก
เยอะจังเลย
ก็อ้วนพอแล้ว
พอแล้วไง
ก็พอแล้วหนูจะเหลือ
จับไหมจับหัวมันไหมจับหัวจับหัวปลาไหม
หนึ่งเม็ดเดี๋ยวเอาหนึ่งเม็ด
ดูดูดูโอ้โอ้มานี่มาโอ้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 
ไม่อยากกินข้าว
อะไรนะ
ไม่อยากกินข้าว
มันอยากกินข้าวเหรอ
เฮ้ย
อืมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่นี่นั่งนี่เลยดีกว่า
อืม
เอาหนึ่งเม็ดนะ
จับปลาดิ
จับมาอันนี้เดี๋ยวลูกนี้เขาจะจับมือให้
ไม่เอาเอาหนึ่งเม็ดเลย
นี่พี่วานมา
ไม่เอาให้หนึ่งเม็ดเลย
นี่ไงเอามือรองไว้อย่างนี้ เอาเอาหย่อนไปให้มันงับ
เอ้ยหนูอะไรอยู่นี่หนูอะไรตรงปากอ่ะอาปาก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 
ให้จังหวะ งับมือนะ
ยาไปแล้วยาไปแล้ว
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
รองเท้าตกค่ะ
ปลาตกน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะอุ้ยปลามันจะกินหรือเปล่าแพรวา
ไม่ค่ะมันเป็นหนูปลอมค่ะ
ฮะ
ของปลอมค่ะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ใหญ่อุ้ยหืมรองเท้ารองเท้ากินรองเท้าแน่เลย